มาดูในส่วนของจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ ก็ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จังหวัดยะลาจัดกิจกรรมงานเขาดาวน์
ใช่หลังจากที่ไม่ได้จัดมาสองปีเต็มๆ
แล้วก็ ทราบมาว่า เขาได้สร้างบรรยากาศความหนาวเย็นด้วย อ่ายกเมืองหิมะ
ขนาดไหนคะ ยังไงคะ
<laughs> ยกเมืองหิมะ
เมืองหิมะมันอยู่ยะลาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยกมามาอยู่ยะลาเลย
น่าสนใจ
แต่ก็คือมีเงื่อนไขมีการ
ยังไง
เขาเรียกอะไรนะ งานนี้ควบคุมมาตรการโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด แล้วก็จำกัดจำนวนผู้คนด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะค่ะ นี่ค่ะ อย่างที่เห็นนี้ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งภายในงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาดาวของจังหวัดยะลา ซึ่งเทศบาลก็จัดขึ้นในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ครั้งแรกด้วยบริเวณรอบวงเวียนหอนาฬิกาค่ะ จำกัดจำนวนผู้เข้างานเพียง หนึ่งพัน คนเท่านั้น เงื่อนไขค่ะ ผู้ที่จะเข้าเข้างานก็ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า มีหลักฐานการฉีดวัคซีน สอง เข็มตลอดงานเนี่ยต้องสวมใส่แมสด้วย ส่วนไฮไลท์อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ค่ะ ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจมากที่สุดก็จะเป็นโซนสโนว์แลนด์เมืองหิมะนั่นเอง จำลองไว้สร้างความรู้สึกหนาวเย็นแล้วก็สบายตาที่ทางเทศบาลนครยะลาได้นำมาจัดตั้งไว้ให้เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวมาเล่นเซลฟี่กันค่ะส่วนอีกหนึ่งโซนสำคัญก็คือการแสดงศิลปะจากกลุ่มแนวร่วมศิลปินของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่มาวาดภาพโชว์แล้วก็ให้เด็กๆประชาชนได้ร่วมกันวาดภาพลงบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ